นี่ทีมงานที่จะไปด้วยกันวันนี้โอ้ยดูมีใหญ่กันมาออกกล้องนี่เงือดไหล
ไลฟ์สดเหรอไม่ใช่นะ
ไม่
อันนี้ถ่ายเฉยๆโอ้
ใช่ใช่ ใส่เสื้อกันหนาวไว้ก่อน
หนักหนักอยู่นะ
หนักเนี่ยต้องเติม50เลยถึงเอาอยู่นะ หลัง 50หน้า45พี่สมนึกเติม38
แบนเลยใช่ไหม
โอ้แบนแต่เลย
ไม่มันหนักนะไอ้เนี่ยถ้าสมมติว่าเรา ลงอันนั้นน่ะเราต้องระวังตัวนี้ไง
ใช่
เนยอย่างเงี้ยถ้าเป็นเนย
ถึงไปไวไม่ค่อยได้ เตรียมเจอความหนาวที่เชียงใหม่
150น้ำมันมันยังมีอะดิ
มีหน้ามีคันนี้ใหญ่แล้ว
น้ำมันเขาเพิ่งเติมเลยแล้วก็
ไปลุยกันต่อ ไปกันต่อ ตอนนี้ก็กำลังเข้า ชัยนาทนะทุกคน อากาศเริ่มเย็น ตอนนี้น่าจะประมาณ กี่โมงเนี่ย 7:30เกือบเกือบครึ่งนะ 7 โมงเกือบเกือบครึ่ง ดูหมอกนะ หมอก อากาศเย็นมาก กำลังดีมากๆเลย พี่สมนึกหาย ไม่รู้พี่สมนึกไปอยู่ไหน อัปเดตเส้นทาง ตอนนี้ก็ กำลังเข้าอุทัย แล้ว บรรยากาศก็ ตอนนี้กี่โมงแล้วเนี่ย ยังไม่8 โมงเลย เย็น ไม่รู้เย็นแอร์หรือเย็น อากาศนะแต่ว่าน่าจะเย็นอากาศนั่นแหละ เย็นอากาศนั่นแหละเพราะว่าข้างนอกหมอกยังเยอะอยู่ ตอนนี้ก็จอดพัก อยู่ที่ปั๊มปตท.นครสวรรค์ ตอนนี้อยู่นครสวรรค์ แล้วพี่สมนึกก็มาถึงแล้วมาทันกันแล้วเดี๋ยวก็ค่อยเดินทางต่อ 24
6 ชั่วโมงหอดใส่6 ชั่วโมงเป็นกี่โมง 8
เออพ่อน้องไม่เยอะบางว่าเนี่ย
โอ้ยบ่ายแรงพอดีนะ
พอดีพอดีแรงๆบ่ต้องเอาของลงมันบ่แรงเลย
ฮะ
มื้อเช้าจึงเอาของลงบ่ด้วยว่าจังได๋
เอาลงเลยเลยถึงดุย
ผมก็ว่ากันแล้วเอาลงเลยดีมื้อ
เสร็จกลับเลย
อืม
ไม่จะได้พักผ่อนแล้วจุดไปเที่ยวสบายเลยนะ
<laughs> เงือดไหลาย
พี่เผื่อเดี๋ยวก็ โน่นอยู่ข้างหลังโน่นเดี๋ยวก็อยู่ข้างหลังแล้ว
หน้าครับ
อยู่หน้าหรืออยู่หลัง
ตอนนี้อยู่หน้าอยู่ไง
อ๋อ
เดี๋ยวกินข้าวก็
แกแวะกินที่ไหนอะ ตอนนี้ก็กำลังออกเดินทางต่อครับทุกคน นครสวรรค์กำแพงเพชร ต้องเลี้ยวซ้าย กำแพงเพชร เพื่อที่จะไปตาก ตอนนี้ก็ ผมก็ได้เห็นป้ายเชียงใหม่ป้ายตากแล้วนะ <laughs> ก็ทำให้ใจชื้นขึ้นมาหน่อย ภูเขานอทุกคนขวามือ อาจจะเห็นไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะเพราะว่าต้นไม้ ร่องกลางถนน บังอยู่อาจจะช่วงนี้จะเห็นชัดหน่อย เห็นไหมครับภูเขานอ ผมก็ไม่แน่ใจว่ามันเป็นที่เดียวกันกับไอ้ ที่เขาทำเป็นแหล่งท่องเที่ยวหรือเปล่านะ สวยอ่ะเป็นภูเขานอภูเขาหินปูน ตอนนี้ 9:40 อีก5 ชั่วโมงถึง เชียงใหม่ ก็น่าจะอยู่ประมาณ บ่าย สาม น่าจะถึง บ่ายสามบ่ายสี่เผื่อจอดพัก น่าจะบ่าย 4 โมง ตอนนี้ก็ กำลังจะเข้า ลำปางนะครับ สองคันหลังเขาตามมาทันกันแล้ว ตอนนี้ ผมขับรถอยู่คนเดียวนะ มีผมอยู่คันเดียว พรรคพวกผม3 คันไม่รู้หายไปไหน ตอนนี้ก็ ไม่รู้จะไปหลงที่ไหนนะผมก็ยังไม่รู้เลยว่าผมจะไปหลงที่ไหน พรรคพวกผมหายไปแล้ว <laughs> ยังไงก็ให้ถึงจุดหมายปลายทาง ตอนนี้ออกจากลำปางมาแล้วนะครับกำลังจะเข้าเชียงใหม่นะครับ ก็ ขึ้นเขาลงเขา มีแต่ป่าแต่เขา ไม่มีเราเลย <laughs> มีแต่ป่าแต่เขาครับตอนนี้ ตอนนี้ก็กำลังจะเข้าลำพูน ทำไมถึงรู้ เห็นป้ายยินดีต้อนรับ <laughs> สู่ลำพูน แล้วก็สถานีต่อไปก็คือเชียงใหม่ พอขับมาเริ่มจะเข้าเชียงใหม่ รถก็เยอะขึ้นแล้วก็ รถก็เริ่มหนาแน่นขึ้น นี่คือเริ่มที่จะเข้าตัวเชียงใหม่แล้วนะครับ อีกประมาณ 26 นาทีหรือ 30 นาที ก็จะถึงจุดหมายปลายทาง การจราจรก็จะ ค่อยๆไปเรื่อยๆ อย่างนี้ครับ ตอนนี้ก็ อยู่ในตัวเมืองเชียงใหม่แล้วครับ กำลังจะไป จุดหมาย อีก2 นาที อันนี้น่าจะเป็น แม่น้ำปิง สะพานข้ามแม่น้ำปิง เลี้ยวขวาตรงนี้แหละครับ วันนี้ <coughs> ทั้งกาแฟ ทั้ง ลิโพ กาแฟกระป๋อง แล้วก็ คาปูชิโน่ เอาอยู่ <laughs> เอาอยู่ โอเค ถึงจุดหมายปลายทาง แล้ว ขอลงไปทำงานก่อน Morning ทุกคน อรุณสวัสดิ์เช้า วันจันทร์ ที่เชียงใหม่ ไม่รู้เขาเรียกอะไรกันแป๊บ
ไปใส่รถเป็นไรเนี่ย
ฮะ
โอ้ย ไม่รู้ อันนี้ไม่เลยเนี่ย
ไม่บอก
แปลก
ทำไมต้องคอยของขึ้นหรอ
เออ ตัวนี้ไม่นะ
ไปบ้านพี่โอ๋นะ ตอนนี้กำลังจะ กลับกรุงเทพกัน นะครับ
เทนคาราโอ มุ่งหน้าทางตะวันออกเฉียงใต้ไปยังศรีมงคลซอย 1
เฮ้ย
อีก 150 เมตร เลี้ยวซ้ายเข้าสู่ซอยศรีมงคล เบี่ยงซ้ายเล็กน้อยไปยังถนนรัตนโกสินทร์
เช้านี้ที่เชียงใหม่ อากาศก็ ไม่รู้นะว่าออกมาตอนที่ก่อนที่จะขึ้นรถก็ ไม่ได้เย็นอะไรมากขนาดนั้นนะ ในตัวเมือง ก็แค่มีความรู้สึกคล้ายๆว่าเราอยู่ในห้องแอร์แค่นั้นเอง แอร์ประมาณถ้าให้เปรียบเทียบกับแอร์ก็ประมาณ18-20 ประมาณนี้แหละครับ ก็ไม่ได้หนาวอะไรมาก แต่ที่ใส่2ตัวเพราะว่า ต้อง ขับรถเผื่อขึ้นเขาแล้วมันหนาวกันไว้ก่อน แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ กระเป๋าเต็ม สวัสดีเช้าเชียงใหม่ <laughs> กำลัง จะกลับ กรุงเทพกัน
เดี๋ยวพอเราคันนู้นออกใช่ไหมเราไปคันไหน เดี๋ยวผมจะให้จอดให้ตรงๆหน่อย
ใช่ให้ผมบอกก่อน
อ่า
ให้พวกผมบอกก่อน
รออยู่รถ
ก็ ตัวเชียงใหม่ เวลาเช้าแบบนี้ก็รถก็จะติดอยู่นะติดอยู่ โอเค เดี๋ยวกลับกรุงเทพแล้วครับบ๊ายบายนี่รวมตัว
นี่นะ แต่ว่าเดี๋ยว
บ๊ายบายหน่อยบ๊ายบายเชียงใหม่หน่อย
ออกก่อน ตูมานี่แล้วก็
ได้มาบ่อยบ้าว่าเดี๋ยวแก
<laughs>